กราบนมัสการอาจารย์ครับ คือเรารู้แล้วเราละทุกทุกกิริยาของของ สิ่งที่ไปรู้ เสร็จแล้วมันมีอาการสภาวะที่ จิตมันแวบจิตมันจืดใช่ไหมฮะมันจืดแต่ว่าเราก็พอจืดพอเราไปรู้มากเข้ามากเข้ามันจืดหนักเข้าหนักเข้า แต่ตอนหลังมานี่มันก็ละได้มันก็ละละไปละไปถึงแม้มันจะจืดไปเราก็ไม่สนใจมันก็ก็ยังรู้แค่นั้นรู้รู้แล้วก็ละรู้แล้วก็ละ แค่นั้นตลอดครับอาจารย์แต่ก็มี ที่มันก็หลุดไปบ้าง ก็มีหลุด พอเราหลุดมันก็ระลึกรู้ขึ้นมาอีกว่าอ๋อเราหลุด อย่างเงี้ยครับก็ยังปัจจุบันนี้ก็ยังระลึก รู้อยู่ตลอดครับ
ก็ถูกแล้ว
ครับ
เพียรให้มาก
ครับ
เพียรให้ต่อเนื่องนะ ที่พูดมาก็ถูกหมดแหละ
ครับ
ที่มันจืดมันเจือกอะไรนั่นแหละ ก็ไม่ผลจากการปฏิบัตินั่นแหละ มันจะจืดมันจะเจือกไงก็ปล่อยมันไปอีกมันจะมันแล้วใหม่ๆมันเป็นยังไงก็มันจะตกใจมันจะเอ๊ะมันจะคืออะไรคืออะไรมันจะเข้าไปยุ่งกับมัน แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยไปปล่อยไปเดี๋ยวมันต่อไปมันก็เป็นเรื่องปกติมันจะจืดจะเจือกไงก็ช่างเถอะ <laughs> แล้วก็ปล่อยไปปล่อยไป มันก็จะ มีอาการมีสภาวะมันมันมันอยู่เรื่อยๆนะเพิ่มมันก็จะแปลกๆมันไปก็ช่างมันช่างมันเออมันใหม่ๆอะไรก็มีอาการใหม่ๆมีสภาวะอะไรใหม่ๆจะตื่นเต้นแปลกๆแปลกๆอะไรเงี้ย นานๆไปพอเราปล่อยปล่อยปล่อยมันก็ไม่แปลกแล้ว เป็นบ่อยๆเขาก็เลิกแปลกแล้ว
ครับ
นี่ก็เป็นนู่นเป็นนี่อีกเป็นนู่นเป็นนี่อีกพอแล้วยิ่งปล่อยมันยิ่งมีแปลกๆมีแปลกๆสำหรับบางคนนะไม่ใช่ทุกคน คนเราแต่คนสร้างบุญวาสนาบารมีมาไม่เหมือนกัน บางคนมันยิ่งปล่อยยิ่งแปลก อืมไม่ใช่ว่ายิ่งยึดยิ่งแปลกนะยิ่งปล่อยยิ่งแปลกมีอะไรแปลกๆอยู่เรื่อย เราก็แปลกยังไงก็ปล่อยมันรู้แล้วก็เห็นแล้วก็ปล่อย รู้แล้วเห็นแล้วปล่อยไม่มีอัศจรรย์ขนาดไหนก็ต้องปล่อย ต่อให้อัศจรรย์ขนาดโอ้ยแบบขนาดไหนก็ยังต้องปล่อยเลย อย่าง หลวงตาเนี่ยอย่างมียกตัวอย่าง เมื่อก่อนเนี้ยปฏิบัติอยู่บนยอดเขา แล้วก็มีปรากฏอัศจรรย์มากเลยเข้าใจทำแล้วมันโอ้ยอัศจรรย์ รีบลงจากเขาว่า รีบลงจากเขาปลูดจะไปเล่าให้ หลวงปู่ทาจารุตโมที่ตีนเขาฟัง ปุ๊บไปถึงกุฏิมันจะขึ้นกุฏิเลยท่านยกมือห้ามเลย แล้วตวาดเราเลยว่า มันมันอดีตไม่ใช่เหรอนะ อดีตมันเป็นธรรมเมาไม่ใช่เหรอ เราตกใจเลย เราเพิ่งจะอัศจรรย์อยู่บนยอดเขาเมื่อกี้พอเราถึงตีนเขาเป็นอดีตไปแล้ว เราพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียวไม่ได้พูดเลยนะ คานก็ไปกราบขอขมาท่านนะท่านนี่เราว่า ไม่ทันจะโดนอะไรเลยไม่ทันอะไรเลยต้องขอขมาท่านแล้วว่าโดนท่านดุก็ต้องกราบเก่าก็ไปกราบครับครับครับผมขอขอขมาครับ ขอโทษครับ เนี่ย ไอ้เราก็ ขนาดจะหันหลังกลับยังไม่การกล้าเลยเขาถอยหลังกลับพอพอกราบเสร็จก็คานถอยหลัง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 โดนท่านเรียกมานี่ โดนเรียกเข้าไป ปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ยหลง อดีตนี้ได้ยังไงเนี่ย อดีตเป็นเป็นธรรมเมาอ่ะอนาคตเป็นเป็นธรรมเมาอ่ะมันรู้อยู่ในปัจจุบันละในปัจจุบันเท่านั้นแหละจึงจะเป็นธรรมะ เราไม่ทันปัจจุบันโอ้โหโดนท่านอัดซะ แล้วพอพอคานถอยหลังมาอีกเรียกกลับเข้ามาอีกโอ้โหเราก็นึกมานี่อีกตะวาเดียวโอ้โห บอกว่าเราไม่เป็นผู้สอนธรรมเขาแล้วเราหลงอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยหลงหลงปัจจุบันได้ไงหลงไปอดีตหลงอนาคตปัจจุบันก็หลงไม่ได้ก็ต้องละไปเรื่อย ละทุกขณะปัจจุบันที่เกิดด้วยซ้ำไป เนี่ยโอ้โหแล้วอัศจรรย์อยู่บนยอดเขาตั้ง อัศจรรย์มากเลยลงมาถึงตีนเขาเป็นอดีตไปแล้วเล่าไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ย พวกเราเนี่ยไม่รู้อดีตข้ามมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยบนยอดเขาแป๊บเดียวลงมาถึงตีนเขาเนี่ยรีบมาบอกท่านโดนไปแล้ว ถึงบอกว่าอะไรมันเกิดขึ้นน่ะวางอย่างเดียวนั่นน่ะวางอย่างเดียววางอย่างเดียววางอย่างเดียวเลยไม่มีทางเลยคือไปเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดนตวาดเละเลย เพราะนั้นต้องวางอย่างเดียวอ่ะพวกเราเนี่ยโอ้ยอัศจรรย์อย่างงู้นอัศจรรย์งี้มีอย่างงู้นเป็นอย่างเงี้ยไม่มีอัศจรรย์แล้วอัศจรรย์น่ะคือวางวางนั่นน่ะคืออัศจรรย์ถ้าไม่วางไม่มีอะไรอัศจรรย์นะโดนโดนดุอย่างเดียวนั่นน่ะอัศจรรย์
อ่าครับหลวงพ่อ หลวงตาได้เมตตาแนะนำที่ เออแม้แต่ในสภาวะสงบมันก็ยังมีตัวที่วิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับ มันมันก็เห็นตัวที่ยุบยับอยู่ตลอดเวลานะฮะมันไม่หล่นไปในความสงบนั่นนะครับ แต่ก็ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะถูกต้องหรือเปล่านะครับหลวงตา
อืมเราตัวเราไปปรุงอยู่อ่ะ นี่เราหลงก็เป็นความสงบหรือเปล่าโอ้เราไม่หลงแล้วเนี่ย
ไม่หลงแล้วนะครับ
เออเราไม่หลงไอ้ที่เราไม่หลงเนี่ยคือหลงแล้วเนี่ยเห็นไอ้ตัวตัวเราไม่หลงตัวเราไม่หลงเนี่ยเราหลงอยู่ตัวเราไม่หลงอยู่เนี่ยเนี่ยตัวเราไม่หลงแล้วตัวเราไม่หลงไอ้ตัวเราไม่หลงตัวเราไม่หลงเนี่ยมันคือมันหลงอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อตัวหลงแล้วนะครับ อืม อื ม ครับ อ๋อ
อ๋อแหละอ๋อจริงหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะ ก็ต้อง เห็นไอ้ตัวเราเนี่ยฮะ เออผมไม่ทันสังเกตตัวนี้ครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ครับ
อืมอย่างนี้เนี่ย รู้ทันมัน
อืม ครับ
มีตัวเราไปเล่นไปเล่นไปไปเต้นไปแสดงรู้ทันทันทีเลย
ครับ
มันมีตัวเราก็ไปเล่นไปเต้นไปแสดงรู้ทันทันทีเอาไปคิดไปนึกเอาตัวเราก็ไปคิดไปนึกไปตึกไปตองรู้ทันมันทันทีรู้ทัน
ก็ต้องรู้ทันซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ
รู้ทันทันทีเลยไม่ต้องไปดูซ่อนเลยรู้ทันมันทิ้งไปเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ
อืมมันมีอะไรโผล่ขึ้นมาเห็นมันืเป็นสังขารหมด
อ ม
มันมีตัวเราเขาเสี้ยวมันดีๆมีตัวมีตัวเรามีตัวเราก็เห็นว่าไอ้ความรู้สึกเป็นตัวเรามันเป็นสังขารอย่าไปคิดทำลายมันนะ
ครับ
ถ้าไปคิดทำลายมันไอ้ตัวซ้อนมาเนี่ยมันเป็นสังขารทุกตัวเลยตอนนี้มันเป็นอวิชชาทุกตัวเลย
กราบนมัสการหลวงตาค่ะ ชื่อแอร์ค่ะ ก็กราบเมตตาหลวงตาแนะนำชี้แนะค่ะ เพราะว่าเคยมีครั้งหนึ่งเคยไปกราบหลวงตาที่ถ้ำซับมืดก็หลวงตาก็ชี้แนะว่าจะมีตัวหนึ่งที่ตั้งดู อันนั้นก็ระวังแล้วก็คือก็เบาๆ แต่ถึงแม้ว่ามันจะมีก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปอะค่ะ ถึงแม้กระทั่งบางครั้งมันก็มีอารมณ์แรงๆ มันก็ไม่ได้ลงไปอินกับมันมากถึงมันอิน แต่มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ใช่เราอะค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ต้องวางความไม่ได้อย่างใจด้วยนะ ถ้ามันมีอะไรไม่ได้อย่างใจ แสดงว่ามันมีตัวเราเป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานภพชาติ เราสังเกตเห็นให้ดีมันมี ไม่ได้อย่างใจ พอไม่ได้อย่างใจเหมือนอึดอัดคับข้องใจคับแค้นใจน้ำตาไหลออกตา ไม่ร้องไห้ออกมาข้างนอกก็ร้องข้างใน
แต่ตอนนี้กับเมื่อก่อนมันไม่ได้เหมือนเดิมอะค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เป็นอยู่นี่
ค่ะ แต่ว่ามัน คือถ้าเราไม่ปล่อยให้มันไหล มันก็ไม่ไป หรือว่าบางทีมันไหลพอเรา
ว่าไม่ใช่อย่างนั้นเราไม่ไปไปไปทำที่ไปเหตุ
ค่ะ
เราไม่ได้ว่า หลวงตาไม่ได้บอกว่ามันน้ำตามันไหลหรือไม่ไหลเราไปห้ามมันมันไม่ไหลอันนั้นมันไปเหตุ ที่น้ำตามันไหลคือมันมันยังมีผู้ไม่ได้อย่างใจต้องการให้เห็นตัวนี้ เบื้องหลังลึกๆของใจลึกๆคือเราเนี่ยมีตัวเราเนี่ยเข้าไปยึดถืออะไร อยากจะได้อะไรแล้วมันยังไม่สมปรารถนา ถ้าเรายังไม่เห็นตัวนี้เรายังไม่วางตัวเนี้ยเราไปแก้ที่ให้น้ำตาไหลไม่น้ำตาไหลหรือมันร้องไห้ไปเราปล่อยให้ร้องไห้ไปมันยังไม่ใช่มันยังไปเหตุ ใจเราเนี่ยไปแอบปรารถนาอะไรอยู่ เราต้องเห็นระวางความปรารถนาไป วางความปรารถนาทั้งหมดก็สิ้นทุกข์ ความปรารถนายังมีอยู่ความทุกข์ก็ยังมีอยู่เนี่ยร้องไห้อยู่นี่ ตราบใดความปรารถนามีอยู่ย่อมทุกข์อยู่เพราะว่ามันยังไม่สมปรารถนา ต้องวางความปรารถนาให้หมดสิ้นไป แล้วยังปรารถนาอะไรล่ะแม้แต่ปรารถนาพระนิพพาน ยังต้องวางเลย ความทุกข์ที่สุดของผู้ปฏิบัติธรรมที่ปรารถนาความพ้นทุกข์ในปัจจุบันเนี่ย ก็คือที่สุดของความปรารถนาก็คือนิพพานนี่แหละแต่มันกลับทำให้เราเป็นทุกข์ที่สุดในโลก คนอื่นบอกว่าทุกข์อย่างอื่นทุกข์ที่สุดแต่สำหรับผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์ความปรารถนาพระนิพพานแล้วไม่ได้อย่างใจไม่ได้พระนิพพานสักทีเป็นทุกข์ที่สุดเลย ต้องวางความปรารถนา นี่แน่ที่พุทธองค์ที่พระพุทธเจ้าตรัสอะ ตอนที่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไง เมื่อความปรารถนาความสุข หรือความปรารถนาพระนิพพานหมดไป ความทุกข์ก็หมดไปพร้อม นิจจาโตปรินิพุตโต ดับความปรารถนาสนิทไม่มีส่วนเหลือเนี่ย เนี่ยที่พระพุทธเจ้า ลำพึงขึ้นมา ตอนขณะที่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ดิ้นรน อุตสาห์สละ ความเป็นกษัตริย์ อุตสาห์สละ ทุกอย่าง สละนางพิมพาซึ่งเป็นภรรยาสละลาหุนซึ่งเป็นลูก สละพ่อพระเจ้าสุโธทนะสละบ้านเมือง สละทุกอย่างความสุขความสะดวกสบายทุกอย่าง เพื่อปรารถนา ความสุขที่ทุกข์ไม่มี คือพระนิพพาน แล้วก็ดิ้นรนค้นหาถึงหกปีเต็ม ทุกข์มากเลย ยิ่งนานวันยิ่งทุกข์มากแสนสาหัส หาใครก็ไม่เจอถามก็ไปเรื่อยปฏิบัติไปเรื่อย ยังมีใครอีกไหมจะไปเจออาราดาบท อาราเรียนกาลาดาบทนึกว่าจะ พบความสุขที่ทุกข์ไม่มีคือ พระนิพพาน บทท้ายเรียนจนได้ฌานที่แปด รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ ที่สุดแล้วเนี่ยถึงเข้าฌานที่แปดได้จนเป็นความว่างเปล่าดุจเดียวกับอากาศ แต่มันมีความสุขเฉพาะในตอนเข้าไปอยู่ในฌาน แต่ฌานเป็นของไม่เที่ยงก็ต้องกลับคืนสู่สภาพเดิม เมื่อหมดกำลังของมันแล้วกลับมาทุกข์อีก พระพุทธเจ้าทำไมบอกว่ามันยังทุกข์อีกล่ะ ทำไมมัน มันยังทุกข์อีกอะละอุทกดาบสว่าเราจะไม่ทุกข์ก็ต้องอยู่ในฌานมันอยู่ไม่ได้ตลอดไป เราจะไม่มีทางเลยเลยที่ว่า จะสิ้นทุกข์อย่างถาวรไม่มีทางเลยเหรอไม่มีทางเลยเหรอโอ้ตอนทุกข์พระองค์ทุกข์มากเลยยอมสละทุกอย่างมาทั้งหมดแม้แต่ชีวิตของตัวเองก็ไม่ห่วงสลบ อดข้าวอดน้ำกั้นลมหายใจจนสลบสลายไม่รู้กี่ครั้ง สุดท้ายเนี่ย พระองค์ก็ทำไม่ได้ พระองค์ทุกข์มากเลย ทุกข์ทุกข์ที่สุด จึงรู้ว่า ความทุกข์ของพระองค์แท้จริงอ่ะ พระองค์ไม่ทุกข์กับอะไรแล้วมันเหลือความทุกข์อย่างเดียว คือความปรารถนาความพ้นทุกข์ มันเหลือความทุกข์อันเดียว พระองค์ก็เห็นมันซะ ก็เห็นมัน และรู้มันว่าแท้จริงอ่ะพระองค์ไม่ได้ทุกข์กับอะไรเลย เพราะอย่างอื่นพระองค์ไม่ทุกข์แล้ว เพราะพระองค์ไม่ยึดอะไรสักอย่างเดียว บ้านเมืองก็ไม่ยึดลูกเมียก็ไม่ยึด ญาติพี่น้องก็ไม่ยึดทรัพย์สินเงินทองก็ไม่ยึดอะไรก็ไม่ยึดแม้แต่สังขารร่างกายตัวเองอ่ะ ก็ไม่ยึด แล้วทุกข์กับอะไร ก็ทุกอย่างเดียว ทุกยังไม่ได้พระนิพพานสักที คนจึงรู้ว่าความปรารถนาพระนิพพาน นั่นแหละ ทำให้พระองค์อ่ะเป็นเหตุให้พระองค์อ่ะเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เป็นทุกข์อย่างที่สุดของพระองค์ พระองค์จึงวางความปรารถนา พระนิพพานวางความปรารถนาพระนิพพานวางความปรารถนาความสุขที่ทุกข์ไม่มี คือปรารถนาความพ้นทุกข์วางความปรารถนาความพ้นทุกข์นั้นไปเสีย พอสิ้นปรารถนานั่นแหละ ก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทันที ที่พระองค์ตรัสไว้ในกิริมานนทสูตรกับพระอานนท์ เขามาทำเป็นหนังพุทธเจ้าศาสดาโลกอยู่ในตอนที่สามสิบสี่ไปดู พระองค์กล่าวอันนี้ไว้จริงๆวันที่ตรัสวันที่ตรัสรู้ ลำพึงอย่างนี้จริงๆเมื่อความปรารถนาความสุขหมดไป ความทุกข์ก็หมดไปพร้อม เพราะถ้ายังปรารถนาสิ่งใดแม้แต่ปรารถนาพระนิพพาน มันย่อมมีความสุขเพราะไม่สมมันย่อมมีความทุกข์เพราะไม่สมปรารถนา ความทุกข์ไม่มีทางมี พอวางความปรารถนา ความไม่ได้อย่างใจไม่สมหวังก็ดับลงความทุกข์ก็ดับพร้อม เมื่อก่อนหลวงตาโดยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เรียกไปหา ก่อนที่จะกราบลาท่าน หลวงตาพิจารณาดูให้ดี กิเลสไม่มีแล้วทำไมจึงยังไม่บรรลุพระนิพพาน โอ้ย หลวงตาเซ่อไปเลย เซ่อไปเลย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ช่วยด้วยช่วยด้วย ก็ผมเนี่ยไม่มีอะไรอีกแล้วในโลกนี้ที่ผมเป็นทุกข์ ผมสละทุกอย่างมา ตั้งแต่ตำแหน่งผู้สาวนาคณะสาวุธรมา สละตำแหน่งสละครอบครัวสละทรัพย์สินเงินทองสละที่ดินสละ เครื่องราชสูงสุดสายสะพายสายสี่มาทั้งหมด สละมาทั้งหมดเลยความสุขความสะดวกสบาย ก่อนมาบวชก็สอนปฏิบัติธรรมให้ลูกศิษย์อยู่ถึง ยี่สิบปี สละทุกอย่างมาเลย แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังจะมาถามอย่างนี้ว่า หลวงตากิเลสไม่มีแล้วทำไมจึงไม่บรรลุนิพพาน พิจารณาดูให้ดีนะ ก็ไอ้ตัวนี้มันแหม ก็เราเนี่ยเจ็บปวดตรงนี้อยู่แล้ว ท่านมันตอกย้ำเข้ามาเลยโอ้โหเหมือนกับน้ำตาจะร่วงเลยอ่ะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ช่วยด้วยช่วยชี้แนะด้วยช่วยชี้แนะด้วยก้าวกับผมติดอะไรก้าวกับผมติดอะไร ผมเนี่ยทุกข์ที่สุดเลยไม่มีอะไรที่ผมไม่ที่จะทุกข์อีกแล้วผมไม่เหลือทุกข์อย่างเดียวเนี่ยทุกข์คือมันมันอยากได้นิพพานแล้วมันยังไม่ได้นิพพานสักที ทำยังไงอ่ะผมติดตรงไหนถึงถึงไม่ได้นิพพานไม่เป็นนิพพานพ่อแม่ก็บอกพ่อแม่ครูอาจารย์ก็บอกอยู่แล้วว่ากิเลสไม่มีทำไมจึงไม่บรรลุนิพพาน ท่านก็บอกว่า ไม่มีใครป้อนพระนิพพานให้กันกินได้หรอก หลวงตา โอ้ยเราจนปัญญาจริงๆเลย นี่แน่ เราจึงเข้าใจเลยว่าตัวเนี้ยมันทุกข์อย่างไรมันทุกข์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 เพราะอยากได้นิพพานนี่แหละ มันทุกข์จริงๆเลยเราจึงเข้าใจเลยว่า เรายอมวางอย่างอื่นได้หมดเลยเพื่อเราอยากได้นิพพาน เรายอมเสียสละทุกอย่างเลย มีแต่พวกบอกพวกบอกว่าโอ้โหณรงค์ศักดิ์เราเอาไปทำไมเนี่ย เงินเดือนก็ต้องเยอะท่านณรงค์ศักดิ์อยู่เนี่ยตอนนี้ได้เป็นอธิบดีได้เป็นประธานทุกที่เนี่ยประธานทั้งหมดในในศาลทั้งหมดอธิบดีทั้งหมดในศาลทั้งหมดนั้นรุ่นรุ่นเดียวกับหลวงตาหมดเลยเนี่ยเวลาเขานิมนต์เราไปสอนที่ศาล บอกว่าสิ่งเหล่านั้นนะไม่มีความหมายในใจหลวงตาเลย ไม่ว่าตำแหน่งอธิบดีตำแหน่งประธานตำแหน่งอะไรไม่มีความหมายต่อใจของตาเลย เพราะในใจหลวงตามันมีความหมายอยู่อย่างเดียวคือมันโหยหามันหิวว่านิพพานอย่างเดียวเลย อย่างอื่นมันไม่เลยมีความหมายเลย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันทำให้เราเป็นทุกข์ก็เพราะเหตุนี้เนี่ย แล้วเหตุทำให้เราไม่บรรลุนิพพานก็เพราะเหตุนี้อีกนั่นแหละ เราก็ไม่รู้ซะอีกอ่ะ หลวงตาก็มาคิดพิจารณาใคร่ครวญกลับไปกลับมาว่า เอ๊ะ ในโลกนี้เราไม่ทุกข์กับอะไรเลยเราไม่มีอะไรสักอย่างเดียวแม้แต่วัดของตัวเองก็ไม่มีกันนะไปสร้างเขาตั้งหลายวัดแต่วัดของตัวเองก็ไม่มี เราไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งบ้านช่องก็ไม่มีครอบครัวก็ไม่มีทรัพย์สินเงินทองก็ไม่มี ไม่ได้จับเงินจับทอง วัดวารามของตัวเองก็ไม่มี แล้วเราทุกข์กับอะไรแล้วเนี่ย ทำไมเราทุกข์จังเลยเราทุกข์ทุกข์ทุกข์ทำไมเราทุกข์ทุกข์มาก เราทุกข์กับอะไร ก็พิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมาอ๋อ ไม่ว่าจะย้อนแง่ไหนอ่ะมันทุกข์กับการที่ยังไม่ได้นิพพาน พิจารณาย้อนกลับไปกลับมากี่รอบมันก็ทุกข์เพราะยังไม่ได้นิพพานนี่แหละ แล้วเราก็เอาก็เรายังไม่ได้นิพพานเราก็ต้องทุกข์สิ เดี๋ยวเราได้นิพพานเราก็หายทุกข์แหละ เราก็ไปว่าอย่างนี้อีก เราไปรอให้ได้นิพพานเราจะได้หายทุกข์เราจะไปได้ตอนไหนก็เรายังอยากได้นิพพานอยู่เนี่ย อืม เราก็ย้อนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาของเราเนี่ยพิจารณากลับไปกลับมาเราเลยลงแก่ใจอ๋อ มันก็ไอ้ความอยากได้นิพพานนี่เนี่ยมันเลยไม่เป็นนิพพาน มันก็ตัวเดียวกันเองไง หนามยอกอกตัวเดียวกันนี่เนี่ย หนามยอกต้องหนามบ่งที่เขาคนโบราณว่า เนี่ยไปเพราะอยากได้นิพพานมันจึงไม่เป็นนิพพาน อ๋อมันตรงนี้อ่ะ แต่ก็มันก็ไม่ใช่วางง่ายๆนะเพราะอะไร มันอยากมานาน มันอยากมานาน ใครจะยอมวางง่ายๆมันก็ยังอยาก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 แต่เพียงแต่ว่าความอยากมันค่อยๆน้อยลงไปเพราะว่า หนทางอย่างอื่นมันไม่ทำให้เป็นนิพพานมีหนทางนี้เดียวคือต้องวางความอยากได้นิพพานมันเลยไม่มีช่องทางอื่นเลยต้องยอม แต่ยอมมันก็ไม่ค่อยจะยอมพร้อมใจ ยอมเพราะอะไรเพราะหมดหนทางอื่น ยอมเพราะหมดหนทางอื่นแต่มันค่อยๆยอม มันค่อยๆจางไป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  วันดีคือดีมันก็กระโดดขึ้นมาอีก จางจางจางวันดีคือดีมันก็กระโดดขึ้นมาอีกอ่ะ มันก็โดดอยาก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 มันก็อยากขึ้นมาอีกอยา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 กขึ้นมาอีกมันไม่หายไปจากใจจริงเพราะ มันยังอยากได้นิพพาน หายใจเข้าหายใจออกเป็นนิพพานนอนก็เป็นนิพพานทำอะไรก็เป็นนิพพานนิพพานนิพพาน มันเป็นนิพพานตลอดเวลาเลย มันเลยโอ้ย วาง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 พอรู้ตัววางวางวางแต่มันวางไม่จริงมันก็ เผลอปั๊บกระโดดขึ้นมาเดินจงกรมเลยรีบไปเดินจงกรมมันได้เผื่อนิพพานในทางจงกรม เฮ้ยนี่นี่เราโดนนิพพานหลอกอีก มันเดินจะรีบรีบรีบเดินจงกรมเร็วเผื่อมันจะนิพพานในทางจงกรมบ้าง แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย มันรู้อีกทีมันไม่ได้สิ้นจริงๆนะมันหลอกอยู่ในใจเนี่ยพอถึงวันไหนพระจันทร์เต็มดวงสิบห้าค่ำโอ้โหวันนี้พระจันทร์เต็มดวงสิบห้าค่ำรีบปฏิบัติไม่แน่อาจจะบรรลุในพระจันทร์เต็มดวงสิบห้าค่ำโอ้ยพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายยังยังบรรลุอรหันต์ในพระจันทร์เต็มดวงสิบห้าค่ำเรารีบเข้ารีบปฏิบัติเข้าไปเดี๋ยวนี้แก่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 เดินจงกรมเข้านั่งสมาธิมากครับเดี๋ยวสักแป๊บเดียว อ้าว นี่มันยังอยากนิพพานนี่แหละอ้าวเอ้ย มันต้องหลงซะก่อนโง่ไปซะก่อนแล้วฉลาดมาที่หลัง มันโดนหลายๆดอกเข้าเลยหลายหนก่อนโอ้ย มันบอกแต่วางแต่ปาก เอาข้อจริงมันเนี่ยเดินจงกรมมันก็จะไปเดินเพื่อนิพพาน นั่งสมาธิมันก็ไปนั่งสมาธิเพื่อนิพพานปฏิบัติมันก็ปฏิบัติเพื่อนิพพานเอา โอ้ย ของเราเนี่ยมันต้องเห็นด้วยตัวเองปัจจตัง ไม่มีใครไปช่วยกันได้จริงๆสมอย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอก เราต้องเห็นเอง และเราก็ต้องวางไปวางไปวางไปจนเราหมดหนทางอ่ะ คือหนทางอย่างอื่นไม่มีนอกจากว่า เราจะยอมวางความอยากได้พระนิพพาน เพราะฉะนั้นเราจึงจะแลก กับนิพพานต้องยอมวางความอยากได้พระนิพพานจึงจะแลกพระนิพพานได้ แม้แต่ว่า เราบอกว่า เรายอมแล้ว ยอมวางความอยากเดี๋ยวนี้แล้ว แต่เราวางวางพระนิพวางความอยากเพื่อจะไปเอานิพพานมันเลยไม่เป็นนิพพาน เพราะเรายังมีเพื่อตัวเราจะไปเอาอีกมันก็ย้อนสอน กลับไปกลับมาอยู่นี่นะ วางก็เพื่อจะไปเอาอ่ะแสดงมันวางไม่จริงอ่ะวางจริงคือมันไม่มีผู้ไปเอาแต่เราวางยอมวางเพราะอะไร หนทางอื่นนอกจากวางไม่มี หนทางอื่นนอกจากวางไม่มีอย่างนั้นวางไปดีกว่า มันจะได้ไปได้อ้าวมันไม่มันไม่ใช่วางจริงก็วางไปดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไปได้ไงเอาอย่างนี้ไม่ได้วางจริงอ่ะมันไม่วางจริงเพราะว่ามันวางเพื่อจะไปเอาเนี่ยมันหลอกอย่างเงี้ยโอ้ย การปฏิบัติอ่ะทุกแก้ทุกมุมหลวงตาโดนมาหมดแล้ว จึงเข้าใจพวกท่านเลยไม่ว่าพวกท่านกระดิกมายังไงในใจของท่านแล้วกระดิกจะไปเอาอะไรโอ้ย มันขึ้นมาเลยกิเลสตัณหาตัวโตโผล่มาเลยเห็นไหม โอ้ปฏิบัติไปด้วยกิเลสตัณหาทั้งนั้น จะไปเอาจะไปเอาจะไปเอาทั้งนั้นแหละปฏิบัตินะแต่ละคนจะไปเอาอะไรแค่นั้นแหละจะไปเอาจะไปเอาเห็นไหม ปฏิบัติเพื่อให้สิ้นกิเลสตัณหาแต่นี่ปฏิบัติจะไปเอา มันก็สวนทางกับนิพพานนะสิ นิพพานคือมันสิ้นผู้จะเอาแต่เราปฏิบัติเพื่อจะไปเอา เนี่ยต้องอ่านใจตัวเองให้ขาดนะ เออน้ำตาจะได้ไม่เลิกไหลสักทีนึง ไม่มีอะไรหรอกปฏิบัติมีแค่นี้แน่ การปฏิบัติที่ดีที่สุดนะคือไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยเลยยึดทุกอย่างเลยเองก็ไม่ใช่ ไม่ทำอะไรเลยแต่ไม่ยึดอะไรเลย มีคำสวดที่เราก็สวดกันประจำนะนะที่ว่าพาลาฮาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อนะ พาลาฮาโลจะปุคโลบุคคลทั้งหลาย แบกขันธ์ห้า ยึดถือขันธ์ห้าเป็นของหนักไป พาลาทานังทุกขังโลเกนี่การแบกถือการยึดถือขันธ์ห้า เป็นทุกข์ในโลก พระอริยเจ้าทั้งหลายปล่อยวางขันธ์ห้าหมดแล้ว ไม่ยึดอะไรขึ้นมาอีกเลยไม่สิ้นผู้ปรารถนาสิ้นผู้จะไปเอา นิจจาโตปรินิพพุโต ดับ ความปรารถนาสนิทไม่มีส่วนเหลือ ดังนั้นไม่ใช่ว่าปฏิบัติเราจะไปได้อะไรเราจะปฏิบัติไปเอาอะไรแม้แต่เราจะไปปฏิบัติกันเพื่อให้เราเนี่ยจะไม่ทุกข์ มันก็ทุกข์นี่เห็นไหม ไปปฏิบัติพยายามจะกันไม่ให้ตัวเราทุกข์มันยิ่งทุกข์ใหญ่ไหมเนี่ย ที่หลวงมีมีคนถามหลวงตาว่า อย่างนั้นน่ะมาปฏิบัติธรรมเราจะได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย ความไม่ได้อะไรเลยเลยไม่ต้องแบก
อืม
ได้อะไรไปแบกทุกอย่าง ไม่ว่าจะได้อะไรไปแบกหมด คิดว่าตัวเองได้นิพพานไปก็แบกนิพพานไปตาย ไม่ได้อะไรเลยไม่แบกอะไรเลย เมื่อไรที่เรารู้สึกว่านั่นแหละ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีผู้จะไปได้อะไรและไม่มีสิ่งอะไรที่จะได้ ทุกอย่าง วางหมด เพราะถ้าได้อะไรก็คือแบก วางหมดในปัจจุบัน เมื่อวางหมด จะมีใครเป็นอะไร มันก็ไม่มีใครไปเป็นอะไรทุกอย่าง จะไปเอาอะไรแบกหมดทุกอย่าง ไม่หยุด ไม่หยุดที่จะเอา ก็ต้องทุกข์อยู่นั่นแหละ จะบอกว่ายังทุกข์ทุกข์ทุกข์แต่ยังไม่หยุดที่จะเอาก็ต้องทุกข์อยู่นั่นแหละ ไม่ไม่มีเราที่ปฏิบัติเราจะไปเอาอะไรได้อะไรมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นมันเป็นกิเลสตัณหาทั้งหมด ไปทั้งหมดเราไปตอบคำถามมาทั่วไปไม่ใช่จะถามเพื่อจะไปเอาหมดเลย แล้วดักเข้าแล้วโดนหมดเลย บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับไปทำเดี๋ยวจะต้องปัจจุบันเนี่ยไม่เอาก็ไม่เอาปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอกลับขอกลับไปทำไอ้ขอกลับไปทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับไปทำไปเอาอะไร เพื่อ เพื่อหนูกลับไปทำแล้วหนูจะจะอะไรจะแล้วนั่นแหละกิเลสแล้ว นั่นจะมีแต่ปัจจุบันนี่แน่ ที่ผู้จะเอาไม่มีไปเอาอะไรได้หรอไม่ไปเอาหมดแล้ว นิจฉาโตปรินิพุโตเนี่ย ดับผู้จะเอาดับความดับผู้ปรารถนาสนิทไม่มีส่วนเหลือ นี่ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อความปรารถนาหมดไป ความทุกข์ก็หมดไปพร้อม